มัมมัมข้าวแล้วใช่ไหม มัมมัมแล้วใช่ไหมลูก มัมมัมแล้วจะไปไหน ไปไหนลูกไปไหนครับ มัมมัมข้าวแล้วไปไหนลูก เดินไปโน่นแล้ว เดินไปโน่นแล้วเก่งจังเลย เก่งมากๆเลย <laughs> โอ้ยโอ้ยมันลื่นนะลูก น่ารักจังเลยเอาให้ใจละลายกันไปหมดเลยนะ ใจละลายกันไปหมดเลยนะ FC ครับ น่ะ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 มีการจะจับของเล่นแม่ถือของเล่น หรือผ้าแน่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  จะจับผ้า จะจับผ้าเหรอ อยากได้ผ้าเหรอ อยากได้ผ้าหนูเอาผ้าหนูคืนมาแม่ เอาผ้าหนูคืนมาหนูจะเอาผ้าหนู <laughs> หนูจะเอาผ้าหนูเหรอลูก ของหนูเหรอครับ หนูนอนกอดทุกคืนเหรอลูก ของหนูแม่ <laughs> เอามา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  เอามาให้อยู่ เด็กอะไรจะน่ารักขนาดนี้รู้มากด้วยนะคะรู้มากรู้เยอะด้วย แน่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  แน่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  น่ารักจริงๆน่ารักมากๆเด็กน้อย ให้ทุกคนดูให้เต็มอิ่มไปเลยอยู่กับน้องนี่มีความสุขที่สุดเลยนะทุกคนรู้ไหม ดูคลิปน้องๆเยอะๆนะคะ ดูแล้วมีความสุขมากเลยนะ <laughs> เมื่อเช้าก็มีคลิปของสี่กุมารนะคะ ลงตามเข้าไปดูได้นะคะสี่กุมารเล่นกันสนุกสนานมากเลยลูกของแม่สมศรีนะคะ กำลังโตเล่นสนุกสนานกัน เอ๊มีทุกคนเลยมีลุงปุ้นลุงเม่า <laughs> มีหมดเลยอุ้ยหาวแล้วเหรอลูก หาวแล้วเหรอครับ ไอ้หนูง่วงเหรอครับลูก ง่วงนอนเหรอครับ เอาง่วงเอาอย่าเอาผ้าเอาจะเอาผ้าหนูเอาแม่ให้แม่ให้แม่ให้ หนูจะเอาผ้า หนูอยากเล่นผ้า เขาชอบเล่นผ้าเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมหนูดูดผ้าเป็นเหมือนพ่อบางปอนไหมลูก พ่อบางปอนส่งหนูมาหรือเปล่าเนี่ย ส่งหนูมาหรือเปล่า อยากเล่นผ้าของพ่อบางปอนใช่ไหมลูก พ่อบางปอนส่งลูกมาไหมนะ ให้มาเจอแม่ให้มาเจอ FC ทำไมให้ FC แบบไม่เงียบเหงา FC ตั้งแต่มีน้องขึ้นมานี่ FC คึกคักกันน่าดูเลยนะคะ ใช่ไหม <laughs> แม่พูดถูกไหมตั้งแต่มีน้องมาเนี่ย FC คึกคักแบบรอใจจดใจจ่อรอที่จะดูน้องอะนะคะ เอ้ยแม่ก็จะทำคลิปให้ดูวันละหลายคลิปนะคะ วันละหลายคลิปเลยนะดูความน่ารักสิความน่ารักของน้องช่างไร้เดียงสามากๆเลย คนอื่นเขานอนกันหมดนะคะข้าวสวยก็นอนพี่ๆนอนกันหมดนะ หนึ่งข้าวปั้นอยู่ตรงนั้น B2 กับข้าวตังนะคะโอ้ยไม่ใช่ข้าวเหนียว B2 กับข้าวเหนียวนะคะนอนก้นชนกันอยู่เนี่ย B2 ข้าวเหนียว จ๊ะเอ๊ไม่รู้ข้าวตังไปนอนตรงไหนส่วนข้าวสวยอยู่ในห้องนะคะกับลุงปุ้น เอ้ยกับลุงเม่า <laughs> กับลุงเม่าอะแย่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  อะแย่แย่แย่เดี๋ยวเอาลุงปุ้นมาเล่นด้วยดีกว่า เอาลุงปุ้นมาเล่นด้วยดีกว่านะ น่ารักจริงๆน่ารักเกินคำบรรยาย <laughs> เดินโชว์ไหมลูกเดินโชว์ไหม เดินโชว์ไหมครับ อึ๊บอึ๊บอึ๊บหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม อ่ะหนึ่งสองสาม อ่ะลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาเร็วลูก ลุกขึ้นมาครับ หนึ่งสองสามอึ๊บ <laughs> แม่ปูไปทางโน้นไม่อยู่หรอกมาอยู่ทางนี้ ดูอะไรกลมๆอะไรกลมๆ อะไรกลมๆ เดินโชว์หน่อยไหมลูกเดินโชว์หน่อยไหม เดินโชว์ทางนี้ ทางนี้นะครับเดินโชว์หน่อยครับลูก เดินโชว์ เดินโชว์ครับเก่งจังเลยเนี่ยเห็นไหมก็ไปเดินที่แม่ปูให้อะไม่ยอมไปเดินไป <laughs> ลื่นๆ ค่อยๆเดินนะลูกนะค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินนะลูก เก่งมากเก่งมาก เก่งมากครับ สุดแล้วสุดแล้วก็ไปเดินที่ลื่นอีกแล้ว ที่ลื่นก็เดินได้แล้วเห็นไหม <laughs> เก่งมากเก่งมากๆเลยนะคะ เก่งมากๆเลย <laughs> กระโดดกบ <laughs> กระโดดกบ <laughs> กระโดดกบก็เป็นด้วยนะเพราะว่าเก่งมากเลยนะ หาแม่มา หาแม่หาแม่หาแม่ครับ หาแม่ครับลูก มาเร็ว หาแม่หาแม่นี่มาผ้าหนูอยู่นี่ มาเอาผ้าหนูมา ไม่เอาแล้วแม่ไปดีกว่าแม่เดินไปทางโน้นดีกว่าแม่ชอบไปเดินเที่ยวแม่ <laughs> เดินไปไกลเลยนะคะ เดินไกลมากจะมีลื่นบ้างอะไรบ้างก็เขาเก่งมากนะคะ เขาความพยายามสูงมาก ความพยายามสูงมาก เก่งมากๆ เดี๋ยวแม่หาอะไรปูให้น้องก่อนนะคะ